แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้คือไม่ต้องมาตามปีลีก็ได้เอาที่ปีลีเคยบอกเลย เอาที่เราถนัดเลยนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 7 แล้วนะครับ คือ การทำเอกงอควายนะครับ ตัวนี้ครับ ทำเอกงอควายครับ หรือที่ภาคอีสานเรียกว่าธนูครับ เดี๋ยวเรามาทำเอกกันนะครับภาคใต้เรียกว่าเอกนะครับ นี่ครับ พูดถึงเรื่องไม้ก่อนนะครับไม้ก็ ใช้ไม้เหมือนกันกับที่ทำโค้งนะครับ ไม้ตอนโค้งที่ทำโค้งตรงไอ้น้าเนี่ยครับเอามาทำเอก นะครับ แต่ถ้าเอาตัวเล็กเราใจตอนปลายก็ได้นะครับแต่อันนี้หัวควาย สำหรับตัวนี้นะครับต้องใจไม้น้าวันนี้นะครับ เพราะนั้นแอกซ้าย ที่เราใจ จะไม่ดังครับพอแอกนี้ต้องให้แข็ง เลยน้าแล้ว ครึ่งให้ตึงนะครับมันจะดัง นี่ครับ นี่เราก็ได้ดัดกาวๆแล้วนะครับ หมายปกติไม้มันคอดแล้วนะครับนั่นเราได้ล่นไฟดัดแล้วนะครับ ถึงก็ พอลองเอกได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมาดูวิธีการเล้านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้คือใช้เลื่อยนะครับ <coughs> มีรับเม็ดมีคัตเตอร์มีซิ้วนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่ไว้นี่นะครับ ไม้ไผ่ ปลายไม้ไผ่ครับ เรามาทำลูกลอดนะครับ เพื่อไว้รัดซ้ายแอกนะครับ แรกก็คือเรา ดัดไม้ไผ่มาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่ากัน ก่อนอื่นเรามาตัดไม้ไผ่กันก่อนนะครับ ปกติหัวควาย150 เซนหรือว่า60 นิ้วนะครับที่เขาเรียกกัน คือ เราก็ต้อง ปกติมันเม็ด50นะครับเท่ากับปีกเลยนะครับเอกนี่นะครับ แต่ในเมื่อไม้ไผ่เรามันไม่พอ เอกตัวนี้นะว่าปีนี้จะได้ประมาณสัก140ได้นะครับพอไม้ฝั่งนี้นะครับมันสั้นฝั่งนี้มันยาวนะครับฝั่งนี้มันได้แต่ฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับ เลยเราเอาในเม็ด40ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอา150เป๊ะเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับก่อนเรา ข้างละ70 เซน เอาหลุดมือนะครับ นี่ครับ ตัดทางตรงกลางเลยครับ นั่นนะครับ ก็จะมาเหลากันเลยนะครับ แอกเนี่ยครับ พูดสักนิดคือเหลาได้ทั้งกลมทั้งแบนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เราเอากลมก็ได้ เอาแบนก็ได้ หรือว่าจะทำแบบเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ อย่างนี้พี่ลีจะเหลาแบบแบนก่อนนะครับ นี่ครับ เหลาเหมือนโกงทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ วิธีเหลาก็เหลาไปแทงไปนะครับ ค่อยๆ ดัดแลนะครับ ปูแลนะครับ ว่ามันได้ยัง ทั้งสองข้างแอกนี้ก็ต้องให้เท่ากันนะครับ น้ำหนัก นี่พี่ลีเหลาแก่ได้แล้วนะครับ ได้เหงื่อเลยนะครับ นี่ครับ พยายามดึงแลนะครับ ในคดก็เราแทงตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้หนักกว่าก็แทงเราครับ แอกนี่ก็ต้องให้น้ำหนักเก่าหนักร่องกว้างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องล็อกไว้นะเก่งนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับอยู่ลักษณะนี้นะครับ ให้น้าไปนี่เลยนะครับ ต้องให้แข็งกันนะครับ พอใบไม้ล่าฟิล์มนี้ มันจะหนา ถึงแต่มันเองมันไม่ถึงมันจะไม่ดังนะครับ นี่ครับเอกเราได้เรียนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบากตรงนี้นะครับ บากตรงกลาง บากจากนี้นะครับ เพื่อว่ามันไม่เวลาใช้ไปในวัวก็วาวแล้ววาวจะไม่เลื่อนนะครับ นี่ครับ บากไม่เยอะนะครับตรงนี้ ยับบากประมาณนี้นะครับ เพื่อไว้เวลาเราใช้เราได้รู้กันแล้วว่ามันอยู่จุดนี้นะครับเราใช้เอก เดี๋ยวเรามาทำ ไม้คาบกันเลยนะครับที่เขาเรียกว่าไม้คาบนะครับ ตรงนี้ครับ ใช้เวลาเอาไว้ใช้ที่วาวนะครับ นี่ไม้คาบ เราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้ไม้คาบประมาณกี่เส้นต่อมันจะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัววาวมาเลยนะครับ นี่ ที่ตรงเขา เดี๋ยวเราจะ หาจากตรงนี้นะครับจากหัววาวเลยนะครับ เราคิดว่า ให้มันเลือกข้างละ ประมาณ5 เส้นได้นะครับ ไอ้นี้หัววาวอยู่ประมาณ12 เส้นนะครับ ให้เลือกข้างละ5 เส้น ก็อยู่ประมาณ20นะครับ ความยาวของไม้กาบอยู่ประมาณ20 เซนนะครับประมาณนี้นะครับ จะพิลีตัดได้เลยว่านะครับ เนี่ยครับไม้กาบเราก็ได้มาแล้วนะครับตัวนี้ตัด20 เซน ซึ่งเดี๋ยวเรามาวางตัววาวเลยมันอยู่ก็ลักษณะไหนนะครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย พอขาดได้เลยอยู่ประมาณนี้นะครับ เลือกไก่เหี่ยวยาวว่านี่ก็ได้แต่ว่า เอา สำหรับผีลีเอาประมาณนี้นะครับเลือกอีสันว่านี่ก็ได้แต่ประมาณนี้มันมัดง่ายนะครับ แต่ก็สวยงามด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้คือไม่ต้องเอาตามผีลีก็ได้เอาที่ผีลีเคยบอกเลย เอาที่เราถนัดเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับก็แงก อันนี้มันใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาเล่าตั้งนิดเพื่อความสวยงามนะครับ มาครับตรงนี้ก็ต้องแบ่งครึ่งด้วยนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราตัดไปได้20 เซนนะครับเดี๋ยวเราก็แบ่ง10 เซน แบ่งครึ่งก่อนนะครับ แบ่งครึ่ง10 เซน นี่ครับ10 เซน แบ่งครึ่ง10 เซน 10 เซนแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นจุดกลางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาบากเราจะ เติบออกมากลางละนิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวัดจากตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ใช้กับตรงกลางนะครับ นี่ครับใช้กับตรงกลางเห็นไหมครับ ครับซึ่ง บางไอ้จงมันตาก่อนนะครับเดี๋ยวมากมาสักนิดออกมากลางละนิดนะครับ นี่เรามามากกันเลยนะครับ คิดได้ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามามากกัน พอเสร็จแล้วมันจะออกมาลักษณะนี้ครับหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คือเป็นรูประมาณนี้นะครับพอใช้ มัดไปนี่พอไปใช้ที่หัวหวาวมันจะ ได้ล็อกกับหัวหวาวด้วยนะครับมันจะไม่ แกว่งไปไหนนะครับ ครับไม้กาบเสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำลูกลอดกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เล่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เราเสร็จแล้ว ทำไมกัน เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำลูกลอดเลยนะครับ ก็เรียกว่าลอด สำหรับ ล็อก ใบเอกนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตัดไอเบอร์ก่อนนะครับ ตัดไอเบอร์ก่อน นะครับตัดเสมอก่อนซึ่งก็ ลูกลอดใช้ความยาวประมาณสัก นิ้วครึ่งก็ได้นะครับ นิ้วครึ่ง ถึง2 นิ้วนะครับ2 นิ้วกำลังสวยนะครับสำหรับหมาตัวใหญ่ๆนะครับ2 นิ้ว แต่ตัวเล็กๆก็ใช้ประมาณนิ้วครึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร์กไว้ก่อน ครับตรงนี้2 นิ้วครับความยาวของ2 นิ้ว ที่เรามาร์กไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรา มาแบ่งจุดกลางเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้วิธีเดิม ครับ2 นิ้ว จุดกลางมันก็ต้อง1 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อน1 นิ้ว ครับซึ่งเดี๋ยว เรามาเจาะรูกันนะครับ เราใช้ไม้ของเราเนี่ยครับวัดนะครับวัดไซส์เข้าไป แล้วจุดกลางนึงก็เรามาร์กไว้นะครับ ให้เราเห็นไม้ตรงนี้นะครับ นี่ครับมากประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ไอ้ตรงนี้เราใจมีดก็ได้ใจเลื่อยก็ได้ใจอะไรก็ได้ครับแค่มันเป็นรูปนะครับ เดี๋ยวเราใจเลื่อยนะครับ เนี่ยครับเลื่อยเป็นรอยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแควกกันเลย ใช้มีดแควกให้ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้ซิ้วนะครับ แควก ตรงนี้ถ้าใช้มีดต้องระวังตรงนี้นะครับเพราะไม้ไฟมันแข็งนะครับ ถ้าเรามีเรา บาดมือได้นะครับ นี่ก็ค่อยแควกไปนะครับ หลังจากนั้นจะคัตเตอร์แต่งตรงนี้ ค่อนข้างแข็งนะครับ อะไรก็ได้กับตีเล่มๆ แต่งเอา เนี่ยครับ พอเราเจาะได้แล้วได้รูปประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาใช้เลยนะครับมาใช้อะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้อยู่ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ตัดก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดที่เรามาร์กไว้นะครับ ก็ออกมาลักษณะนี้นะครับ ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาผูกเชือกกันเลยนะครับ นี่ครับ แยงเกียร์ข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่ตรงนี้ นะครับ ใส่ไอ้อยู่ลักษณะนี้นะครับ ครับถึงเดี๋ยวเรามาผูก ครับ มันอยู่ลักษณะนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออก นี่ครับ ตรงนี้ให้ดีเลื่อนได้ทั้งนิดนะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ครับ เราเลื่อนให้ย้อนทั้งนิดนะครับเวลาใช้ ครับ เนี่ยครับเลื่อนให้ย้อนทั้งนิดเวลาใช้แล้วตอด นี่ครับตอด ได้ครับถึงใส่ล็อกไปครับ ครับถึงมันจะย้อนไปนี่ก็เราดึงล็อกตรงนี้นะครับเวลาใช้ใบเอกได้แล้วครับ ดึงล็อก ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ แอกก็ใช้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ใบแอกกันเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยว เรามาลองใส่ใบแอกกันเลยนะครับ ใส่ใบแอก ถึงมาวีดูว่ามันจะดังดีไหมครับ วิธีใส่ก็ใส่ประมาณนี้ครับ นี่ได้ละ ดึงล็อกตรงนี้นะครับเชือกมันตึง จะได้ไม่รุดนะครับ ใส่กัน เนี่ยครับแอกเสร็จแล้วก็อยู่ลักษณะนี้ครับ